สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธี ทำภาพ เบลอๆนะครับ เพื่อเหมือนกับภาพที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ จะแนะนำแบบทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรคือ ให้รัดขั้นตอนให้มากที่สุดนะครับ ก็ มาที่เปิด Photoshop cs6 นะครับ มันใช้ตัวนี้ก็เปิดไฟล์ New แล้วก็เลือกความกว้างนะครับ เลือกความกว้างของภาพที่จะมาใส่ผมใช้ตัวนี้ 1680 กับ 1050 นะครับ ก็ เลือกภาพมาใส่ก่อน แล้วตัวนี้ เสร็จแล้วเวลาดึงภาพให้กดชิปไว้นะครับ ชิปค้างไว้ แล้วก็ดึงภาพขึ้นไป ให้ได้มุม ดึงภาพขึ้นไป ลงมา ให้ได้มุมอย่าให้เหลือ เสร็จแล้วก็ซ้าย ฝั่งขวา เดี๋ยวแล้วก็ enter ให้ทำการ ซูมภาพ ขึ้นไป ใหญ่ประมาณนี้ หรือค่อยได้เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ง่ายในการแต่งภาพนะครับ คราวนี้ ได้รูปนี้มาแล้วก็ให้เรา เปิดไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วก็ เลือกที่รูปภาพ เลือกที่รูปภาพ จะ เลือกมาหนึ่งภาพ เสร็จแล้วก็ ชิปเหมือนเดิมครับ ชิปลากภาพขึ้นไป ดูว่าเราต้องการดูว่า ให้ใหญ่ประมาณไหนก็ เลือกเอานะครับ ประมาณไหนก็ เสร็จแล้วก็โอเค ครับ พอได้ภาพมาแล้วให้ทำการซ้อนภาพ นะครับให้ทำการซ้อนภาพแล้วก็เปิดภาพนี้ ครับเปิดภาพนี้มาเสร็จแล้วก็ให้เราเอาเมาส์ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ก็ดึงออกมา ดึงออกมา พอดึงมาแล้วเราก็มาที่ลูกศรตัวนี้นะ move tool นะครับ เครื่องมือสำหรับเคลื่อนย้าย ก็เคลื่อนย้ายภาพเลย มาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยทิ้งไปก็ได้ หรือว่าเอาขึ้นมาเก็บไว้ที่เดิม นะฮะ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตัวนี้ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มาที่ add layer mask นะครับ add layer mask ขึ้นมาไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ก็ ภาพนี้อาจจะใหญ่ไปนะครับ เราก็ Ctrl T Ctrl นะครับ แล้วก็ T นะ เสร็จแล้วก็ Shift แล้ว ย่อภาพมาประมาณนี้ก็ได้ครับเสร็จ enter ก็เคลื่อนย้ายภาพลงมาหน่อยนึง เสร็จแล้วเรามาที่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ บัตรนะครับบัตร true นะครับบัตร true เสร็จแล้วก็คลิกเลย นะครับคลิกก็ตัวนี้ให้เรามาตั้งตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็เลือกไปว่าเราจะใช้ขนาดไหน นะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ให้เรา เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้คราวนี้ก็มาทำการลบ ค่อยๆนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวลบเหมือนลบขอบลบเงา แต่ว่าที่เราใช้ตัวนี้ เวลาลบแล้วดูแล้วมันจะเบลอๆดีนะครับ มันจะเบลอๆนะครับแค่เห็นไหมแค่ตรงขอบนี้ไปเนี่ยภาพก็จะเบลอแล้วแต่ว่า เราจะเอาขอบตรงนี้ทิ้งไป รวมทั้งขอบตรงแถวนี้ด้วย ตรงรูปด้วย เนี่ยรูปเนี่ยเราจะ เอาทิ้งไปนะครับค่อยๆนะครับไอ้นี่ทิ้งไปเรื่อยๆก็ กะว่าให้ เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คือให้ขอบเนี่ยมันหายไป ให้ขอบโดยเฉพาะ ตรงบริเวณเส้นผมหรือว่าอะไรเนี่ยให้หายไป ให้เส้นผมเนี่ยมัน ให้หายเข้าไปในเส้นผมหน่อยหนึ่งก็คือให้เส้นผมเนี่ย เบลอๆไปด้วยนะครับไอ้ที่มีเงาแบบเหมือนออร่าอะไรพวกเนี้ยเอาออกไปเลย เอาออกไปเลย อันนี้ เนี่ยครับเนี่ยเราก็ เนี่ยก็พยายามทำให้ขอบนะให้ขอบมันหายนะครับ ขอบมันหาย ตอนนี้ ก็เราจะเน้นที่ ดวงหน้านะดวงหน้ากับ ดวงหน้าแล้วก็มีเส้นผม ติดมานิดหน่อย นะครับอันนี้ก็เนี่ยก็อย่าเอาวงกลมที่เข้าไปเยอะนะครับแค่นี้ก็ จะเป็นการแบบว่านี่แหละ เนี่ยคราวนี้ก็เรียบร้อยตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จคราวนี้ก็แค่ว่า เสร็จไปขั้นตอนหนึ่ง นะครับเสร็จไปขั้นตอนหนึ่งก็ใครต้องการให้ไอ้ตัวนี้หายไปด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ ก็ทำเข้าไปเลย ให้คอแบบ ให้คอแบบว่าหายเข้าไปก็ได้ให้เหลือแต่หน้า เสร็จแล้ว นะครับคราวนี้เราก็จะมาที่ตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้ opacity นะครับเนี่ย กดที่ตัวนี้เลยนะกดที่ตัวอักษร opacity เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ลากลงมา เห็นไหมครับ เงาภาพมันก็จะจาง แล้วด้วยเราจะเอาให้จางแค่ไหนแล้วก็ ลากมา เรื่อยๆแต่ถ้ามันจางมากไปแล้วก็ลากกลับคืนไป อันนี้จางอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่ว่า ปรับ แล้วแต่ว่าเราจะเวลาจะปรับแล้วก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ move to นี่นะครับ เครื่องหมายนี่ครับ เสร็จแล้วก็ เลื่อนเลย เลื่อนภาพ แล้วแต่ว่าเราจะให้ภาพเนี่ย มาซ้อนเอาไว้ตรงไหน เป็นเงา ถ้าเกิดว่ามันจางไปก็ มาเลื่อนตรงนี้เอานะครับ เลื่อนตรงนี้ opacity นะครับ เลื่อนตรงนี้ นะครับ อันนี้เราก็ปรับแต่ง เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้อาจจะเห็น บังตา อาจจะบังตา ก็ดูพองามครับ ดูพอ เรียบร้อยครับ ก็ เสร็จแล้วครับ วิธีการ สร้างภาพเป็น เงา ใบหน้าที่อยู่ ที่ทาบอยู่บนท้องฟ้า หรือว่าจะทำให้เป็นเงาสะท้อนให้เป็นเงาที่ว่าอยู่ ในน้ำก็ได้นะครับคราวนี้ก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ เทคนิคการทำภาพตัดต่อนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ